สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เครปวันนี้ปากแดงสวยมาก
สวยฉ่ำค่ะ
โอ้โหทำไมเครปแบบว่าแบบสดใสแบบนี้คะเนี่ย
ใช่แล้วสวยฉ่ำครับกับเมืองสวยงามค่ะทุกคน
ตอนนี้เราอยู่กันที่เมือง
ซูริ
ซูริ
เย้
ซูริกเนี่ยเครปมากี่รอบละอะ
ซูริกนี่รอบนี้รอบที่สาม
รอบที่3แล้วเหรอ
รอบที่สามแล้วค่ะ
เออเนาะก็คือว่ามาบ่อยเหมือนกันนะ3 รอบภายใน
ใช่
2-3 ปีนี่ถือว่า
ถือว่าบ่อย
บ่อยมาก แล้วจากนี้ไปล่ะ
ก็คงมาบ่อยกว่านี้
<laughs> ชอบไหมชอบไหม
ชอบค่ะ เมืองสวยงาม
เนาะ
เออบรรยากาศคือซูริกอะ ก็คือสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็คือ
ซูริกก็คือซูริกสวิตเซอร์แลนด์ก็คือสวิตเซอร์แลนด์
ใช่ก็คือ สิ่งแวดล้อม ความสวยงามสถาปัตยกรรม
อือหือ
เออก็คืออากาศทุกอย่างคือมันลงตัวหมดเลยค่ะ
ลงตัวหมดเลยเนาะ
ใช่
อ่าฮะแล้วถ้าเกิดว่ามาอยู่ได้ไหม
มาอยู่อยู่ได้ไหมมาอยู่อยู่ได้แต่อยู่ได้แป๊บเดียวไหม <laughs> เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าเอ๊ะซูริกเองก็คือเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่ค่าครองชีพค่อนข้างสูงเออ
<laughs> เพราะอะไรอ่ะ ค่าครองชีพแพงใช่ค่าครองชีพสูง
ใช่ค่ะ
หลายๆคนก็สอบถามมาเยอะนะ อย่างล่าสุดเนี่ยก็มีน้องคนนึงเขียนบอกพี่แมวครับเนี่ยผมอยากจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แล้วถ้าเกิดว่าผมจะไปแบบ backpack ไปแบบว่าแบบไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายแพงมากเนี่ยผมจะต้องแบบมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างยากเนาะอันนี้ต้องพูดตรงๆว่ามันค่อนข้างยากเพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น
อืม
ค่าคมนาคมเอ่ยขนส่งเนาะที่พักอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็คือแพงหมดเลย
ค่ะ อืม แพงหมดเลย
อ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปเม้าท์มอยกับ เรื่องรายละเอียดต่างๆที่เราจะมาฝากทุกๆคนในวันนี้นะอยากจะถามเครปว่าเครปรู้ไหมว่า เมืองใดที่เป็นเมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ถ้าเมืองหลวงก็ครองก็เออก็คือเมืองเบิร์น
นุ้ยทำไมหล่อนรู้
รู้สิเมืองเบิร์นก็คือมาแล้วหลายรอบไง
หล่อนเคยดูคลิปฉันหรือเปล่าไม่
เออ ใช
มาแล้วหลายรอบแล้วก็บ้านอาดี้บ้านเกิดเขาก็อยู่เบิร์นเนาะ
่ใช่มาหลายรอบ ใช่ค่ะใช่
เครปเนี่ยเคยไปเยี่ยมบ้านคุณพ่อคุณแม่มาแล้วนะคะเพราะว่าตอนมาทริปแต่งงานเนาะคุณแม่ก็เชิญเพื่อนๆครอบครัวแมวเนี่ยไปทานอาหารกันที่บ้านของคุณแม่เลยแบบเปิดบ้านอ่ะเปิดครัวแล้วก็ทำแบบ
ใช่
original คุณแม่แบบปั่นหอมกระเทียมเองทำขนมปังเองทำครีมเองทำอาหารเองความรู้สึกแบบตอนนั้นเป็นยังไงบ้างกินอาหารสวิส
ใช่ใช่
original จากคนสวิสแท้ๆครัวสวิส
รู้สึกอร่อยตอนแรกเคยคิดอาจจะว่ากินยากหรืออะไรเงี้ยแต่เป็นอาหารที่ถูกปากเลยค่ะเออแล้วคุณแม่ก็ใจดีด้วยจำได้เลย
เนาะ
ที่บ้านสวยงาม เออจำได้เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากรอบนั้น
เดี๋ยวจะไปอีกไหม
นี่จะไปอีกค่ะ
เนาะ
แต่ว่าเราไม่ใช่สะใภ้ไงเราเป็น <laughs> เป็นเพื่อนสะใภ้
เป็นเพื่อนสะใภ้ก็ไปได้เพื่อนสะใภ้ก็ไปได้ อ่ะทีนี้นะคะก่อนที่เราจะเมาส์มอยไปเนี่ยอยากจะแบบแพนกล้องไปให้ทุกคนได้เห็นความสวยงามของเมืองซูริกนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กลางแม่น้ำชื่อว่าอะไรรู้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ไม่รู้ค่ะ
แม่น้ำลิมมัด
ลิมมัด
ใช่แม่น้ำลิมมัดซึ่งแม่น้ำลิมมัดเนี่ยเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านใจกลางกรุงซูริก แล้วก็ข้างหลังนู้นนะเคยเห็นไหมภูเขาตรงนู้นนะภูเขาไกลๆตรงนู้นน่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือภูเขาน้ำแข็งก็คือภูเขาแอลป์นั่นแหละ
แอลค่ะ
แล้วแม่น้ำเนี้ยมันก็ละลายมาจากน้ำแข็งข้างหลังไง
อื
แล้วที่เราไปเล่นสกีครั้งแรกที่เครปเล่นหิมะครั้งแรกก็คืออยู่ตรงนั้นนะ
ม ว้าว่
ใช โฮกิบริกอยู่ตรงนั้น
โฮอีบริกใช่
แล้วก็ละลายมาเป็นแม่น้ำลิมมัดตรงนี้เลย
นี่มาตรงนี้เป็นน้ำใสมากค่ะทุกคน
น้ำใสปิ้งเลยเนาะ
น้ำใสปิ๊ง
เราจะให้ทุกคนมองเห็นยังไงใส่น้ำใสจริงๆค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ เห็นความใสของน้ำไหมคะ อาจจะยังไม่เห็นเพราะว่าถ้าอยู่ริมๆมาเห็นแน่นอนเพราะตอนนี้มันยามเย็นละ
ค่ะ
อาทิตย์นี้เราจะมาเมาส์กันมอยกันต่อว่า
อืม
เครปเนี่ยมาสวิตเซอร์แลนด์หลายรอบแล้วก็คืออยากจะให้เขาเรียกว่าไงแบบมีทริปมาฝากท่านผู้ชมนิดนึงกับคนที่แบบเขาอาจจะอยากมา ท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แบบทั้ง Eco แล้วก็ Business Class แล้วก็ First Class อ่ะ
ในส่วนตัวของเครปนะคะก็คือ
ในส่วนตัวของเครป
จะแนะนำได้ในส่วนของ ปัจจัยในการลงชีพและการที่มาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เราจะ
เออเออเออ
ต้องเตรียมอะไรมาบ้างหรือจะต้องเผื่อเตรียมค่าใช้จ่ายอะไรบ้างก็คือหลักๆคือประเทศนี้
อือหืออือหือ
ก็คือค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนาะ
อือหือ
ก็ค่อนข้างสูงแต่ว่าก็คือเทียบเท่า
อือหือ
ถ้าเทียบกับความสะดวกสบายในการเดินทางแล้วนั่นคือสะดวกสบายค่ะแล้วตรงเวลาจริงๆด้วยแล้วก็
อืม อือหือ
คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแต่ก็ยังโอเคก็ถือว่าก็สูงอยู่แต่ว่าถ้าใครอย่างเคสเนี่ย หรือคนที่มีแผนที่จะมาเที่ยวสวิต
อือหือ
หลายๆครั้งต่อปีเขาเรียกว่าควรจะทำบัตรที่เป็นบัตรโดยสารสำหรับลดราคา
ถูกต้อง
ลดครึ่งราคา
เออเออใช่
ใช่เคสว่าคุณก็คือมี plan มาเที่ยวอยู่บ่อยครั้งเราก็เลยทำบัตรตรงนี้เอาไว้เพื่อเอาไว้ใช้ในการเป็นส่วนลดในการลดค่าโดยสาร
ค่ะ อืมของเครปเลิศมากเลยเนาะ
ค่ะใช่ เขาเรียกว่าบัตร half tax ไหม
ใช่ถูกต้อง
บัตร half tax เออใช่
ภาษาเยอรมันจะเรียกว่าบัตร Halbtax แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษทั่วไปก็แบบ half fare อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นบัต
half fare
รลดครึ่งราคาเลย 50%นะคะไม่ว่าจะเป็น
ใช่
บัสเนาะที่เราใช้กันเนาะมีรถไฟรถ tram
ค่ะ ค่ะใช่
แล้วก็มีเรือด้วยนะคะแล้วก็มีแบบบางกอนโดล่าก็ได้นะอย่างเวลานั่งขึ้นไปแบบชมวิวแบบกระเช้าอะไรเงี้ยขึ้นไปยอดเขาเงี้ยก็สามารถลดได้เลยของเครปนี่คือ365วันเนาะบัตร
ค่ะ อืม อ๋อ เออเออ
ลดครึ่งราคา1ปี
อืม
ราคาประมาณเท่าไหร่นะตอนนั้นที่เครปทำไปอ่ะ
180สวิสฟรังก์
180สวิสฟรังนะคะก็
อืม แต่ว่าก็คือมีอายุ1 ปี
อายุ1ปี
คือถ้าเราจะยกเลิกเนี่ยก็เราต้องยกเลิกก่อนที่บัตรจะหมดอายุ1 เดือนถ้าไม่อย่างนั้นคือบัตรก็จะต่ออัตโนมัติได้เลย
เออเออใช่ที่เจ้าหน้าที่แจ้งไว้ อืมอืมถูกต้องถูกต้อง
ใช่ใช่ อย่างเครปเนี่ยก็คือ มาอยู่กับชาติใช่ไหมก็ register เราก็ใช้ที่อยู่ชาติในการลงแล้วก็รับบัตรที่อยู่ชาติได้เลย
ใช่ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องบอกไว้ว่าอาจจะต้องแบบมีเพื่อนเนาะหรืออาจจะมีคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยในสวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วก็เอาชื่อเราเนี่ยไปผูกไว้กับเลขที่บ้านเขาคือไม่ได้เป็นการย้ายเข้าทะเบียนบ้านอะไรหรอกก็คือเวลาเราไปแจ้งอะเราต้องแจ้งว่าแบบ
ใช่ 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 เออ ก็อยู่ในการรับบัตรเฉย
ที่อยู่ในการรับบัตรใช่เพราะเขาจะเอาบัตรนั้นน่ะส่งมาให้เครปด้วยอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เครปได้ยัง
ๆใช่ ใช่ได้แล้วค่ะ
เออลดเนาะเป็นคนสวิสแล้วนะ
เลิศ เป็นคนสวิต
ถือว่าเป็นคน local นะอ้าวเพราะว่าแบบมีบัตรลดครึ่งราคาแล้วอะไรอย่างงี้
เป็นคน local เออแล้วก็เราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
อ๋อใช่
SBB
SBB SBB นั่นเองใช่เวลาจะไปไหนมาไหนเนาะ
ใช่ SBB คือเราสามารถที่จะเช็ค ข้อมูลการเดินทางเช็ค
อืม
จุดหมายปลายทางของเราจากจุดเริ่มต้นว่าค่าโดยสารเท่าไหร่กี่สวิสแฟรงก์แล้วเขาก็จำนวนคำนวณมาให้เลยค่ะแล้วก็จะเป็นแบบโชว์เวลา
อื ม อือฮึ
โชว์แพลตฟอร์มคือสะดวกมากทุกคนคือเราไม่ต้องไปกดซื้อบัตรที่เครื่องจำหน่ายตั๋วเลยคือเราสามารถที่จะกดผ่านแอปพลิเคชันได้เลยคือสะดวกมากอะค่ะคือแค่มีบัตรก็
เออๆๆ <chuckles>
โทษทีค่ะคือแค่มีแอปพลิเคชันก็สามารถซื้อแล้วก็เดินทางได้เลยจริง
เลิศ เลิศมากแล้วใช้ไปบ่อยยังคะ <laughs> ใช้ทุกวัน
ๆใช้บ่อยมากค่ะ ใช้ทุกวัน
เรียกได้ว่าใช้ได้ทุกวันเลยนะคะแล้วก็นอกจากจะเป็นในเรื่องของการเดินทางแล้วนะก็เป็นที่พักล่ะเรื่องของที่พักเครปแนะนำว่าไงบ้าง
อา ที่พัก ที่พักเหรอคะเราก็ควรจะเลือกที่พักที่ อยู่ใจกลางเมืองนิดหนึ่งเพื่อที่จะสะดวกสบายต่อการเดินทางการ
อือฮึ อืม
หา ของกินการออกไปเที่ยวตามเมืองต่างๆแค่คิดว่าในส่วนของที่พักที่อยู่ใจกลางเมืองตามใกล้ๆ
อือฮึ
Hauptbahnhof อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสะดวกสบายใช่
จะสะดวกเนาะเออ
แล้วก็ในส่วนของ ราคาที่พักนั้นเราก็ต้องเปรียบเทียบจากหลายๆที่
ใช่ ก็มีที่พักหลากหลาย
เออ ชามีแนะนำไหมคะว่า
มีเลยเนี่ยกำลังจะบอกว่า ทำ plan ท่องเที่ยวให้กับหลายๆคนเนาะ
อือฮึ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นครั้งที่แล้วที่เครปมาก็ทำ plan ท่องเที่ยวให้กับเพื่อนๆครอบครัวแล้วก็ บางคนก็ทักมาหลังไมค์กับเพจ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแนะนำไปหลายท่านแล้วนะคะก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรงแรมเนี่ยมันมีหลาย rate มากเลยเครปมันมี
อืม
rate ที่แบบถูกๆแบบ2ดาว3ดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนไปถึงแบบ5-6ดาวอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆแล้วนะคะคือล่าสุดเนี่ยคือมีน้องคนหนึ่งที่รู้จักกันเนาะเขาก็มาพักโดยการที่เขาแบบจองมาเองอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อืมค่ะ
คือในทำเลอะมันได้ก็จริงใจกลางเมืองก็จริงนะคะแบบใจกลางเมืองเลยแหละสามารถเดินทางสะดวกสบายเลยแต่ว่า ที่พักเนี่ยเกือบ200สวิสฟรังก์
โอ้กี่คืนคะ
ซึ่งแพงนะคืนเดียว
สองสี่ฝั่งอืม
คืนเดียว 200สวิสฟรังก์แล้วก็ห้องน้ำรวม
อืม
สำหรับชาคิดว่าราคาเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแพงไปนิดหนึ่งสำหรับราคาแบบโรงแรม3ดาวนะ
อืม สามดาว
มันก็จะมีแบบอีกเหมือนกันค่ะ rate ประมาณ3ดาว4ดาวที่เป็นห้องน้ำในตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะต้องออกไปนอกเมืองนิดหนึ่งอาจจะเป็นย่านที่แบบเดินทางไกลนิดหนึ่ง
ใช่ใช่
มันก็อาจจะแบบว่า ต้องก็
ต้องตื่นเช้าต้องเออ
ต้องตื่นเช้าใช่ก็ต้องเตรียมตัวในการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันราคาแบบว่า100กว่าฟรังก์ก็มีนะคะส่วนราคาที่แพงๆเลยเนี่ยก็จะโอ้โฮ
ใช่ใช่
คืนละเป็นหมื่นฟรังก์ก็มีนะ
โหค่ะ
อืม โรงแรมที่แบบว่าเห็นทะเลสาบกว้างๆแล้วก็แบบว่า
อืม
มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างนอก outdoor อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
คือถ้าเสีย rate นั้นก็คือเราก็อยู่ที่โรงแรมอย่างเดียวแล้วค่ะแล้วไม่ไปเที่ยวที่ไหนละ
<chuckles> ถูกต้อง <laughs>
เราก็จะดำผุดดำว่ายทะเลเล่นน้ำเดินให้ทั่วโรงแรม
ใช่ถูกต้องเลย
เออใช้สิ่งอำนวยความสะดวกให้เต็มที่เลยถ้าเป็นแบบนั้นแนะนำเนาะเพราะใช่
เนาะเหมือนกันเหมือนกัน แนะนำเลยนะถ้าสมมติว่าแบบว่าโรงแรมแพงขนาดนั้นก็ใช้แบบว่า
ค่ะ
accessory ในโรงแรมให้มันแบบคุ้มค่าคุ้มราคาแบบไปพักผ่อนจริงๆนะคะ
ใช่คุ้มค่า ค่ะ
โรงแรมเนี่ยก็มีหลากหลายนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบ backpack ถ้าชอบแบบว่าอยากจะมานอนแบบกับคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถพักโฮสเทลได้บางคนเนาะแล้วก็ มีน้องคนนึงด้วยนะที่เราเจอในรถไฟจำได้ไหม
อืม จำได้ค่ะ
เออน้องคนนั้นน่ะเขาก็มาเที่ยวคนเดียวเป็นผู้หญิงเนาะมาเที่ยวคนเดียวอายุ20กว่าเองมาเที่ยวคนเดียวคือเก่งมากนะคะแม้วกับเครปนี่คือยังคิดกันเลยว่าอุ๊ยตอนเรา20กว่าเนี่ยเราไม่กล้าไปไหนนะเรากลัวแต่น้องคนนี้คือเขาก็บอกว่าแบบเออเข้ามาพักเองง่ายๆมาโฮสเทลอะไรอย่างเงี้ยพักรวมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออใช่ใช่
ห้องน้ำรวมอะไรอย่างเงี้ยกินง่ายอยู่ง่ายอะไรอย่างเงี้ยอะ
อืม ใช่ใช่
อันนี้ก็แล้วแต่เขาเรียกว่าไงแบบไลฟ์สไตล์ของการท่องเที่ยวของแต่ละคนเนาะว่าชอบแบบไหน
ไลฟ์สไตล์ ไลฟ์สไตล์แล้วก็ budget เนาะ
ใช่แล้วก็ budget ของแต่ละคนด้วยแต่เครปเนี่ยดูจากสีปากแล้ว
ใช่
budget คือแบบว่า5ดาวแน่นอน
budget สำหรับเครื่องสำอางนะคะ
เราจะสั่งเครื่องสำอาง5ดาว <chuckles>
ห้าดาว <chuckles> ค่ะก็คือนอกจากเรื่องค่าโดยสารแล้วค่าที่พักแล้วส่วนก็คือค่าอาหาร
อือหือ
คืออย่างเครปเนี่ยก็ขอเปรียบเทียบนิดนึงก็คือจากตัวเองอาศัยอยู่ในโปรตุเกสเนาะ
อือหืออืมใช่ๆอันนี้สามารถพูดได้
กับสวิตเซอร์แลนด์เราคิดว่าค่าอาหาร แทบจะไม่ต่างกันในบางเมนูอ่ะยกตัวอย่างเช่นที่สัมผัสได้ก็คือไก่ไก่ย่าง
อือหืออือหือ ไก่ย่างอ่ะ
เป็นอาหารที่ทุกคนกินง่ายเนาะหาง่ายอย่างในซูเปอร์อะไรเงี้ยอย่างซูเปอร์ก็พูดชื่อเนาะคูปเนาะเออก็คือครึ่งตัว
อืมอันนี้กินได้แน่นอน อ่าโคบ มิโครอือหือ
ครึ่งตัวเนี่ยมันก็จะมีแบบ ราคาประมาณ10ยูโร
อือหือ
อ๋อขอโทษทีค่ะ10สวิสฟรัง
อือหือ10สวิสฟรัง
เออ
ที่โปรตุเกสเท่าไหร่
ก็10โปรตุเกสก็ครึ่งตัวคือ10ยูโรเคยคิดว่าคือไม่ต่างกันเลย
อือหือ อ
เอือไม่ค่อยคือต่างกันนิดเดียวอะค่ะเออเรียกได้ว่าแบบบางอย่างคือ
ม อืมอืมอืม
พอๆกันอื
อืม
ม
อ๋อแต่ช่ามีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้10ยูโรไก่ย่าง10ยูโรที่เคยกินที่โปรตุเกสเนี่ยมันมีขายที่ไหน
อ่า เออใช่ ไปกิน เป็นการเป็นการกินไก่ย่างในร้านในภัตตาคาร
อ่ากินในภัตตาคารกินใน restaurant เลยถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะกินแบบนั้นที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ต้องเป็นแบบเหมือนกับกินในซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่ใช่
ก็คือเหมือนซื้อแล้วเราก็เอาออกไปกินข้างนอก
ใช่ใช่ ใช่
และอย่างโคบอย่างมิโกรเองเนี่ยใครที่เคยมานะคะก็จะมี2เจ้าดังเนาะที่เป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆของสวิสก็คือโคบนะคะแล้วก็มิโกรเนี่ยเขาก็จะมีไก่ย่างเขาก็จะมีเมนูอาหารให้เราเหมือนกันราคาไม่แพงเหมือนกันแต่ราคานั้นเนี่ยเป็นราคาที่เราซื้อเราต้องหาออกไปที่นั่งกินเอง
ใช่ค่ะใช่
ก็คือ take away ออกไป
ซื้อก็เวลไป
ไม่ได้เป็นราคาใน restaurant
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไก่ย่าง ไซส์นั้น
ใช้นั้น
ใน restaurant ของสวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า
รีสอร์ท
25
ว้าว
สวิสฟรัง ก็จะแพงกว่าโปรตุเกสประมาณ10
แล้ว เราก็กินโคบแล้วค่ะกินที่จะโคบแล้วกันก็
ครึ่งหนึ่ง ใช่ใช่ใช่กินได
อร่อยไม่อร่อ้ยอร่อย
กินได้กินได้
ไม่ต่างกัน
ใช่คือ ใครเคยเห็นคลิปก่อนหน้านี้เราสองคนไปนั่งทานข้าวในสวนสาธารณะที่บรัสเซลใช่แล้วก็มีพี่น้องหลายๆคนบอกว่าอุ้ยนั่งกินเหมือนน้องแมวน้องเครปพี่แมวพี่เครปเนี่ยแบบ
ใช่ใช่ใช่
enjoy จังเลยอยากจะไปนั่งเมาส์มอยด้วยอยากแบบมี feel แบบนี้คือแมวคิดว่าคนไทยหลายๆคนอยากจะเป็น feel แบบนี้นะคะ feel ท้องถิ่น feel คน local ที่แบบว่าซื้ออาหารแล้วก็ไปนั่งกินกันแบบตามจุดต่างๆที่เขาแบบมีให้เราได้พักผ่อนได้กินอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นตอนเที่ยงเนี่ยเราก็จะเห็นแบบหลายๆคนเลยที่เขาทำงานอยู่ในออฟฟิศเนาะเขาก็จะแบบว่ากินง่ายๆนะคะแบบเป็นไก่ย่างเอยเป็นสลัดเอยเป็นแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยเขาจะนั่งกินอย่างเงี้ยริม
เออ อืม
แบบอย่างตรงนั้นอ่ะริมแม่น้ำอย่างเงี้ยก็จะมีที่นั่งให้แล้วก็จะมีสวนสาธารณะจุดต่างๆเนาะเพราะว่าเราเพิ่งพูดกันไปว่าในยุโรปเนี่ยหลายๆเมืองใหญ่เลยเนี่ยเขาจะมี
ในแม่น้ำ จะมีจุด ใช่ จุดต่าง
เขาเรียกว่าไงเหมือน public area เนาะเป็น public space ที่เราเนี่ยสามารถที่จะไปนั่ง
ๆอือหือ
enjoy ไปนั่งแบบ enjoy life happy กินข้าวนั่งเมาส์มอย drink กันหลังเลิกงานระหว่างวันก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็จะเป็น feeling ที่คนไทยเนี่ยอยากจะสัมผัสก็โอเคเหมือนกันแล้วก็ประหยัดด้วย
ใช่ค่ะ
เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ชื่นชอบร้านอาหารแบบว่าเวอร์วังอลังการนะคะแบบ5ดาวอะไรอย่างเงี้ยราคาต่อมื้อนะคะก็จะตกอยู่ที่ต่อมื้อนะคะอ่ะอันนี้คือตีเป็นคร่าวๆแล้วกันเนาะตามประสบการณ์นะคะก็คือจะมี
อืม
starter นะคะจะมีแบบ
อืม
appetizer เนาะมีอาหารแบบเกริ่นนำก่อนอาหารแบบเขาเรียกว่าไงเรียกน้ำย่อย
อืม ไทยน้ำย่อย
ฉันก็จะภาษาไทยฉันก็จะบงแล้วนะอาหารเรียกน้ำย่อยนะคะแล้วก็มี main course เนาะเป็นอาหารจานใหญ่นะคะแล้วก็มีเป็นเครื่องดื่ม
เป็นคอร์ส ค่ะ
นะคะอาจจะเลือกเป็นแบบ one of white wine red wine อะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่า sparkling water หรือ juice อะไรก็ได้นะคะน้ำผลไม้ต่างๆนานาก็อาจจะเลือกได้อีกหนึ่งอย่างแล้วก็จะมี สลัดนะเป็นสลัดผักสลัดผลไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสลัดผัก
อือหือ
green salad นะแล้วก็จะมี เป็นของหวานเป็น dessert นะคะก็จะมีตบท้ายนะคะคือถ้าเกิดว่าเป็นคอร์สใหญ่อย่างเงี้ยเครปทั้งเซตเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเป็นโรงแรมประมาณแบบ5ดาวเอา5 ดาวดีกว่าเพราะว่า4ดาว3ดาวมันก็เฉลี่ยลงมาได้นะคะก็จะอยู่ที่คนหนึ่งประมาณ150-200สวิสฟรังเลยนะ
อืม อื ม
คืออย่างสเต็กจานหนึ่งอ่ะสมมติถ้าเราเดินเข้าไปปัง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 ฉันไม่เอา
อืม
starter ฉันไม่เอาอะไรทั้งนั้นฉันอยากกิน สเต็ก1จาน
อือหือ
แล้วฉันก็ ขอแค่เครื่องดื่ม1แก้วอันนี้ก็อาจจะประมาณ 80-100 สวิสฟรัง
ค่ะ
ซึ่งถือว่า แพง
ก็สมน้ำสมเนื้อ
ซึ่งถือว่าแพ
สมน้ำสมเนื้อกับความเป็น
ง
Zürich
เครดูข้างหลังสิ
ว้าว
โอ้ น่ารักเนอะในยามเย็นของชาว Zürich เขาก็จะมีกิจกรรมอะไรแบบนี้แบบร้องรำทำเพลงบางทีก็จะมีการแบบแข่งกันพายเรือด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
โอ้อันนี้จริงๆ
ในแม่น้ำเนี่ยเหรอ
จริงนี่ไงเห็นไหมมันก็จะแบบแม่น้ำก็จะแบบมีเป็นเลนๆเห็นไหมเขาก็จะแบบว่ามีแบบว่าการแข่งกัน
อ๋อ การแข่งเรือ
บางทีก็จะเป็นพายเรือแบบนี้พายเรือแบบนี้เป็น traditional จะมีแข่งทุกปี แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เดี๋ยวถ้ามีแล้วก็จะอัปเดตให้กับทุกๆคนนะคะเพราะว่าแมวเนี่ยพาทุกคนมาเที่ยวเสมอเลยนะคะเทปเมื่อกี้เราพูดกันเรื่องของการเดินทาง
อืม
คมนาคมขนส่งเนาะแล้วก็
อืม
ที่พัก
อืม
โรงแรม accommodation นะคะ แล้วก็มี
ค่าอาหาร
food ใช่ค่าอาหารด้วย
อืม
มันแพงมาก ถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่น
ใช่
เครปเองอยู่ในยุโรปเนี่ย เครปเองก็ยังพูดได้เลยว่าที่นี่เป็น
ที่สุด
ที่สุดไหมอ่ะ อันนี้ถามจริงๆ เท่าที่เครปเคยไปมาเครปว่ามันแพงที่สุดหรือยัง
ใช่คิดว่าที่นี่แพงที่สุดแล้ว
แพงที่สุดแล้วใช่ไหม แล้วเครปรู้ไหม
ใช่ค่ะ
มันเคยมีคนพูดว่า
พูดว่า
ซูริกเนี่ย มันเป็นคำสองคำรวมกัน ระหว่างภาษาเยอรมัน แล้วก็ภาษาอังกฤษอ่ะ ให้เครปลองเดาสินะคะที่เครปเคยเรียนภาษาเยอรมันมา
อ๋อ ซูซูซูฟิล
ซู zu viel
ซูฟิล
ใช่ zu viel แปลว่า
too much
เอ้ยหล่อนลดนะ
too much
ใช่ zu viel แปลว่า
อ๋อ too much
too much แล้วก็ภาษาอังกฤษที่แปลว่า rich ก็ร่ำรว
rich รวยอ๋อ รวยมากๆเมืองที่รวยมากๆค่ะ
ย รวยมากๆเมืองที่รวยมากๆซูริก
เออใช่ๆมันก็สมกับชื่ออะเนาะ
มันก็สมจริงๆแพงจริงๆ
เออ เขาเป็นเมืองท่ามาแต่ก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องแถวนี้แหละเป็นท่าเลย
คือบางทีเราหลงลืมไปว่า Zürich คือเป็นเมืองหลวงหรือเปล่าแต่จริงๆคือเมืองท่าเออ
เมืองหลวง หลายๆคนคิดแบบนั้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ที่นี่เป็นเมืองท่าและเป็นเมืองท่าที่สำคัญมาก เพราะว่าการธนาคารที่สำคัญของยุโรป เรียกได้ว่าเป็นการธนาคารที่สำคัญของโลกเลยก็ว่าได้อะ
ค่ะ
ก็อยู่ที่นี่คนรวยหลายๆคนเคป
อืม
เก็บเงินอยู่ที่นี่
ค่ะ
ฉะนั้นรับรองได้เลยว่าที่นี่จะไม่โดนบอมแน่นอน ถ้าเกิดสงครามโลกบอมที่นี่ไม่ได้เพราะว่า ถ้าบอมที่นี่มันเหมือนกับแบบ เอ้ามาบอมเงินฉัน
เออ เออมันเป็นเหมือนกับว่า
บอมเงินเธอ
ทุกคนแบบต่างมีเงินทองต่างมีทรัพย์สมบัติไว้ที่นี่อะ
ถูกต้อง
เออก็คือจะไม่มีใครบ่อนทำลายทรัพย์สมบัติของตัวเองเนาะเราคิดว่าแบบนั้น่เออจะโกรธจะเคืองกันอย่างไรก็คือไม่ตีไม่ทุบหม้อข้าวตัวเองอะ
ใช ก็ ไม่ทุบหม้อข้าวซูริกแน่นอน
ใช่ๆ
<laughs> ป่างั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นเรื่อยๆกันในเมืองเนาะเครปเนาะตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วเป็นคลิปแบบเมาท์มอยอะไรอย่างเงี้ยเครปชอบไหมบรรยากาศ
ค่ะ
feel นี้
ชอบค่ะอากาศที่ไม่ร้อนไม่เย็นจนเกินไป
เนาะ happy เครป
ใช่
happy ชาก็ happy ค่ะ
happy ค่ะ
ตอนแรกนะคะ เราก็คิดว่าเราเนี่ยจะนั่งเรือกลับ แต่
ใช่ แต่อีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
<laughs> เรือหมดแล้วนั่นเองนะคะ
หมด <chuckles>
เพราะว่าเรามากันสายแล้ว แต่ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่าล่องเรือในทะเลสาบ Zürich ข้างหลังนี้มันสวยงามเพียงใดนะคะ เดี๋ยวมันจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเครปยังอยู่อีกหลายวัน เราอาจจะมามีทริปนั่งเรือกันนะเครป อาจจะไม่ใช่ทะเลสาบ
ได้เลย
Zürich แต่ก็เป็นทะเลสาบอื่น เครปโอเคไหม
โอเค
อยากจะพาเครปไปทะเลสาบทางเจนีวา ทางนูชาเตล อะไรอย่างเงี้ย
เลิศ
เลิศสนใจป่ะ
สนใจค่ะ
สนใจใช่ไหมบอกก่อนว่าลิปเนี่ยสีอะไรแบรนด์อะไร ท่านผู้ชมจะได้ไปซื้อตาม เพราะมันสวยมาก ดูส
<chuckles>
ิ
จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนกับคุณผู้ชม
ถูกต้อง ใครจะเลือกลิปก็ต้อง
อันนี้เป็นแดงแบบแดงอมส้มแดงอะไรแบบนั้น
สวยเนาะ แล้วกี่
เอาชายอินลิปเหรอ โอเค ก็คือเป็นลิป
ใช่นิดนึง
Christian Dior เนาะ Dior อ๋อเป็น Dior แล้วก็ไม่เราได้มาในราคาที่พิเศษของที่นี่ซื้อที่ห้างพันหอบ
อ๋อ ราคาเป็นแบบว่าราคาแบบ
เออ ใช่ลดราคาแบบว่าซื้อ2ชิ้นชิ้นที่2ลด 50% ก็ตีซะว่าลด 25%
ตามมาเลย
ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างดีค่ะแล้วก็
ค่อนข้างสวยงาม
เราก็โอเคอ่ะซื้อก็ซื้อ
<laughs> ผู้หญิงกับการช้อปปิ้งนะคะเป็นสิ่งคู่กันนะคะ เพราะว่าช้อปปิ้งนั้นมีงานวิจัยบอกแล้วว่าจะทำให้เรา
คลายเครียดได้คลายเหงาได้จริงๆค่ะ
<laughs> ถ้าใครเครียดไหม
คลายเครียด
ใครเครียดเยอะนิดนึงไหม
เยอะนิดนึงก็คือ
เวลาไปเที่ยวมาทุกประเทศเคยซื้อทุกประเทศเลยนะ
<chuckles> ปล่อยเคปไว้ที่ร้านขายเครื่องสำอางหรือร้านขายยาได้เลย
<laughs> ได้เลย
แล้วก็จะเดินวนวนวนอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ
เดินวนเดินซื้ออยู่อย่างนั้นโอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นนะคะ ก็ต้องกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะจ๊ะ
กดติดตาม
ให้กับช่อง Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดและอีกอย่างหนึ่งนะคะ
สวิสวีทกรีด
อีกอย่างเดียวอย่างสุดท้ายเลยนะคะ แมวขอนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับแมวนะคะ อาดี้แล้วก็เครปด้วยนะคะ หรือเพื่อนๆแมวที่จะมาเป็นแขกรับเชิญเนี่ย ก็กรุณาฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมความสวยงามของประเทศสวิตเซอร์แลนด์และข้อมูลต่างๆที่เราจะเอามานำเสนอกันด้วยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย